คุณเคยใส่เสื้อยืดตัวโปรดไปทริปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ใส่เสื้อยืดตัวโปรดไปทริปสามารถสร้างประสบการณ์ที่ดีและความทรงจำที่น่าจดจำได้หลายอย่าง นี่คือความรู้สึกที่อาจเกิดขึ้น 1. ความสบาย เสื้อยืดตัวโปรดมักจะทำจากเนื้อผ้าที่นุ่มและสบาย ทำให้รู้สึกดีในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการเดินชมวิวหรือทำกิจกรรมต่างๆ 2. ความมั่นใจ การใส่เสื้อยืดที่เราชอบทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เพราะเรารู้สึกดีและมีสไตล์ โดยเฉพาะเมื่อเสื้อมีสีหรือดีไซน์ที่เหมาะกับเรา หรือเข้ากับบรรยากาศของสถานที่ 3. การเชื่อมโยงกับความทรงจำ เสื้อยืดตัวโปรดอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญหรือช่วงเวลาที่ดีในชีวิต เช่น การท่องเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัว ซึ่งทำให้เสื้อมีคุณค่าทางจิตใจ 4. ความเป็นส่วนตัว การใส่เสื้อที่มีลักษณะเฉพาะตัวทำให้รู้สึกว่าตนเองมีเอกลักษณ์และเป็นตัวของตัวเอง โดยสามารถแสดงออกถึงสไตล์และรสนิยม 5. ความง่ายในการแต่งตัว เสื้อยืดตัวโปรดสามารถเข้ากับกางเกงหรือกระโปรงได้หลายแบบ ทำให้ไม่ต้องคิดมากในการเลือกชุดที่เหมาะสมสำหรับทริป สร้างเสื้อยืดตัวโปรดออกแบบลายสกรีนเอง เสื้อยืดเลือกเสื้อยืดรุ่นซอฟสไตล์ ทรงออริจินัล สไตล์มินิมอล เนื้อผ้าคอตตอนเบอร์ 32 เนื้อผ้าโปร่งระบายอากาศได้ดี เสื้อยืดตัวโปรดสามารถทำให้รู้สึกดีและสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำ ทำให้การเดินทางมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ